สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ ติดตามในส่วนของสถานการณ์ราคามันต่อเนื่องนะครับ ก็ช่วงนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่ มันสำปะหลังออกเยอะนะครับในช่วงเดือนมกราคมจนกระทั่งถึงประมาณเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ราคามันสำปะหลังก็ยังไม่ฟื้นนะครับในส่วนของการแก้ไขของรัฐบาลก็พยายามที่จะ หาเปิดตลาดใหม่ๆนะครับชดเชยการที่แทนที่จะ อุดหนุนในรูปแบบของเงินไม่ว่าจะเป็นประกันราคาหรือว่าให้เงินช่วยเหลือในด้านอื่นๆนะครับ ก็ล่าสุดนะครับมีข่าวดีต่อเนื่องมาทั้งเดือนมกราคมนะครับตั้งแต่มีการไปโรดโชว์ที่ประเทศจีนแล้วก็มีการทำ MOU นะครับ โดยประสานงานผ่านทางด้านเอกอัครราชทูต ประเทศจีนประจำประเทศไทยนะครับล่าสุดนะครับก็มีการสรุปผลออกมานะครับมีข่าวดีในเรื่องของส่งออกมันนะครับเริ่มฟื้นตัว โดยเฉพาะในส่วนของส่งไปจีนขยายตัว 25.1% นะครับในช่วง เดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ สาเหตุหลักที่มันตกในปี 67 ก็คือเราส่งออกจีนได้น้อยนะครับก็คือหดตัวไปเยอะหดตัวไปเกือบครึ่งนะครับก็ล่าสุดเริ่มที่จะมีการขยายตัวนะครับ สำหรับข้อมูลจากเพจอีจันนะครับส่งออกมันสำปะหลังไทยเดือนธันวาคมนะครับ2567 ขยายตัวสูงสุดในรอบ 14 เดือนนะครับ 7.8% ตลาดส่งออกที่สำคัญที่ทำให้ตลาดขยายตัวได้แก่นะครับ จีนขยายตัว 25.1% นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกา 14.8% แล้วก็อินโดนีเซีย 55.9% อินโดนีเซียนี่เยอะเลยนะครับออสเตรเลีย 9.3% แล้วก็เนเธอร์แลนด์ 72.6% นะครับ ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับเร่งดำเนินมาตรการดูแลราคาสินค้ามันสำปะหลังโดยผลักดันการใช้ภายในประเทศและขยายตลาดส่งออกนะครับสำหรับตลาดในประเทศได้ร่วมกับหอการค้าไทยและสมาคมการค้าที่เกี่ยวข้อง ตั้งเป้ารับซื้อมันสำปะหลัง 2.5 ล้านตันหัวมันสดหรือ 1 ล้านตันมันเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในส่วนของการขยายตัวจะเห็นนะว่ามีการขยายตัวเกือบทุกประเทศนะครับที่เราส่งออกนี่นะครับ เวลาที่เราส่งออกไปในโซนทางด้านจีนก็คือจะส่งออกไปจีนมากที่สุดแล้วก็เมื่อการมีการขยายตัวก็จะส่งผลกระทบสามารถที่จะซึมซับในส่วนของมันสำปะหลังในช่วงนี้ที่ออกมาเยอะนะครับ ก็อย่างน้อยตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นราคาขึ้นนะครับแต่ก็ช่วยพยุงราคาไม่ให้ตกไปกว่านี้นะครับ ทั้งนี้ปี 2567 นะครับไทยส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังมูลค่า ประมาณ 3,133 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือ 12,276 ล้านบาทนะครับ หดตัว 15.6% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ โดยมูลค่าการส่งออกแป้งมันสำปะหลังและ Dextrin Modified Starch อื่นขยายตัว 8.21% และ 1% ในส่วนของมันสำปะหลังอัดเม็ดมันเส้นและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอื่นๆอาทิสาคูจากแป้งมันสำปะหลังกากมันสำปะหลัง มูลค่าการส่งออกหดตัว 59.3% และก็ 25.6% ตามลำดับนะครับ ตัวที่หดตัวมากที่สุดก็คือจะเป็นในเรื่องของมันเส้นนะครับในเรื่องจากเราส่งออกไปยังประเทศจีนได้น้อยนะครับ สำหรับตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังที่สำคัญของไทย 5 อันดับแรกนะครับในช่วงปี 2567 นะครับ จีนสัดส่วน 51.4% นะครับของมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทั้งหมดจะเห็นว่าจีนเนี่ยลดลงเยอะเลยนะครับปกติจีนจะอยู่ที่เกือบ 70% นะครับ ญี่ปุ่นสัดส่วน 9.4% นะครับแล้วก็อินโดนีเซียสัดส่วน 7.4% ไต้หวันสัดส่วน 5.1% แล้วก็มาเลเซียนะครับสัดส่วน 4.1% ที่ต้องจับตาดูก็คือในส่วนของอินโดนีเซียนะครับตอนนี้เริ่มที่จะขยายตัวขึ้นมาเยอะเลยนะครับในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในส่วนที่จะช่วยกระตุ้นราคามันสำปะหลังภายในประเทศให้มีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะการส่งออกจีนที่มีการขยายตัวนะครับหลังจากที่หดตัวมาตั้งนานนะครับ ซึ่งถ้าดูจากในส่วนของ การนำเข้าแป้งมันสำปะหลังของจีนนะครับระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2567 เนี่ยเห็นนะว่า จีนนำเข้าจากไทยนะครับในส่วนของแป้งมันเนี่ย 1,600,000 กว่าตันนะครับ แล้วก็ลดไป 6.76% ในขณะที่นำเข้าจากเวียดนาม1 ล้านนะครับ3 แสนนะครับกว่าตันนะครับ ที่สำคัญก็คือปริมาณนำเข้าจากเวียดนามนี่สูงลิ่วเลยนะครับเกือบจะเท่าไทยแล้วเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับในส่วนของแป้งมันไทยที่หดตัวไปยัง จากเดือนพฤศจิกามาถึงจากเดือนมกรามาถึงพฤศจิกาเนี่ยหดตัว 6.59% นะครับเพิ่งที่จะมาเริ่มขยายตัวในช่วงเดือนธันวาคมนะครับแต่เวียดนามน่ากลัวนะครับเห็นของเวียดนามขยายตัว 48.18 และก็ของลาวนะครับเพิ่มขึ้น 124.9% นะครับ แสดงให้เห็นว่าเวียดนามนะครับ หันไปใช้ขออภัยนะครับจีนเนี่ยหันไปใช้แป้งมันจากเวียดนามจากลาวและก็จากกัมพูชามากขึ้นนะครับกัมพูชาก็ 48.77% นะครับในขณะที่ของไทยเนี่ยลบ 6.59 ของประเทศเพื่อนบ้านเราขยายตัวทั้งหมดขยายตัวเยอะนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ประเทศเหล่านี้ก็จะเป็นคู่แข่งนะครับคู่แข่งในเรื่องของการส่งออกมันสำปะหลังไปประเทศจีน ซึ่งก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาวกัมพูชานะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ มันเส้นยิ่งหนักใหญ่เลยนะครับมันเส้นเนี่ยไทยหดตัวไป 63.08% นะครับ ยอดหายไปเกินครึ่งหนึ่งนะครับในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาในขณะที่เวียดนามก็ ติดลบเหมือนกันนะครับ 46.69% นะครับแล้วก็ลาว 4 ลบ 4.98% กัมพูชา 39.96% ตัวนี้แสดงให้เห็นว่าในส่วนของ การนำเข้ามันเส้นจากประเทศจีนเนี่ยลดลงเกือบทุกประเทศนะครับทุกประเทศนะครับลดลงทุกประเทศแต่ที่น่าจับตาดูก็คือในส่วนของมันสำปะหลังที่เป็นแป้งมันนะครับเรากำลังใกล้ที่จะสูญเสียแชมป์ในการส่งออกจีนให้กับ ในส่วนของประเทศเวียดนามนะครับที่มีการขยายตัวขึ้นมาเยอะเลยนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีที่ทางรัฐบาลนะครับ เร่งที่จะ ไปขยายเจรจาส่งออกจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดเดิมหรือว่าไปเปิดตลาดใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มีการส่งออกมันสำปะหลัง จากประเทศไทยไปจีนเนี่ยได้ในอัตราที่ใกล้เคียงกับในปีที่ผ่านๆมาก็คือปี 6665 นะครับ 6566 นี้นะครับ ซึ่งก็กระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการ ลงไปโรดแมปโชว์นะครับเนี่ยนะครับของจีนขยายตัวร้อยละ 25.1 นะครับ แล้วภาพรวมทั้งหมดขยายตัวร้อยละ 7.8 นะครับในช่วงเดือน ธันวาคมนะครับ ก็เดือนธันวาคมเริ่มขยายตัวนะครับหลังจากที่ตั้งแต่มกราถึง พฤศจิกายนของปี 67 เนี่ยหดตัวมาตลอดนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะขยับมาขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของอินโดนีเซียก็คือ ส่งไปออกโดยเฉพาะอินโดนีเซียน่าสนใจนะครับมีอัตราการขยายตัวร้อยละ 55.9 นะครับ แล้วก็ออสเตรเลียร้อยละ 9.3 อเมริการ้อยละ 14.8 นะครับแล้วก็จีนขยายตัวร้อยละ 25.1 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับในส่วนของ มันสำปะหลังไทยนะครับในเรื่องของการขยายตัวไปยังประเทศจีนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนอกจากนั้นผู้ผลิตอาหารสัตว์ยังใช้มันเส้นเพิ่มขึ้นนะครับ 15% เพื่อที่จะเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ในประเทศนะครับโดยบริษัทใหญ่ๆนะครับเจ้าพ่อใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น CP หรือว่าเป็น CPF หรือว่าเป็นบริษัทนะครับที่เกี่ยวกับในส่วนของการทำอาหารสัตว์เนี่ยนะครับก็ มีแนวโน้มที่จะหันมาใช้ในส่วนของมันสำปะหลังนะครับในการเป็นส่วนผสมได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับราคาหัวมันสดมีโอกาสที่จะขยับโดยเฉพาะ ในช่วงที่ มันสำปะหลังออกน้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับนิดนึงว่าเป็นช่วงที่มันออกเยอะอาจจะต้องแค่ช่วยพยุงนะครับไม่ให้ ราคาตกไปมากกว่านี้แล้วก็หลังจากนั้นราคาจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เป็นข่าวดีนะครับสำหรับมันสำปะหลังที่น่าจะมีมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะ ราคาตกไปมากกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญจับตาดูฤดูกาลปี 68-69 นะครับ จับตาดูฤดูกาลมันปี 68-69 ที่อาจจะมีการขยายตัวได้ มากขึ้นนะครับและก็ที่สำคัญราคามีโอกาสที่จะ เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ เนื่องจากคาดว่าฤดูกาลปี 68/69 เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะหันไปปลูกอ้อยนะครับแทนที่จะปลูกมันทำให้พื้นที่ในการเพาะปลูกมันลดลงแน่นอนผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดก็จะลดลงตามไปด้วยก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้ราคามันเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงนะครับ เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อเนื่องนะครับราคาอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนในช่วงนี้แต่ต้องรออีกนิดนึงนะครับน่าจะเริ่มมีการขยับขึ้นนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ